ก็สวัสดีลูกค้าครับผม ก็วันนี้มาอยู่ที่ กม.15ครับสาขากม.15วันนี้พามา ชมรถอยู่ข้างในร้านครับผมก็จะเป็น รถเกี่ยว นี้เข้ามาทั้งหมดฝั่งนี้เข้ามา4คัน อันนี้เก็บงานนะเรียบร้อยอันนี้เป็น รถเกี่ยว PC 60ครับ PC 60ก็60ก็เริ่มต้นด้วยราคาที่ 135,000 บาทครับผมก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ เช็คข้างล่างให้ครับเช็คระบบตู้สีตู้อะไรให้ก็ อันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ปั๊ม1ฤดูกาลครับ สำหรับรถเกี่ยวโควต้า60ถัดมาเป็นรถเกี่ยว โควต้า68ครับ อันนี้เป็น 68ก็ ยกคันก็เก็บงานให้อะไรให้ก็เปิดราคา 18.5 ครับ 185,000 บาทหรือแยกก็ได้ครับผม แยกขายทุกชิ้นส่วนเหมือนกันถ้าได้หา อะไรสำหรับรถเกี่ยวโควต้าก็มีทุกรุ่นทุกชิ้นครับผม ก็ อีกถัดมาอีกอันนึงก็จะเป็น รถไถครับก็จะเป็นเจ้ารถไถ คูโบต้า 4508ครับผม ก็มาด้วยชุดอุปกรณ์1ชิ้นครับก็จะเป็นใบดันหน้า ครับเครื่องดีครับติดง่าย ก็ อันนี้เปิดราคาที่ 135,000 บาทครับผม ถัดมาจะเป็นเจ้ารถไถ นิวแลนด์ PT75 ครับ เป็น PT75 75 แรงครับผม เข้ามาด้วยอุปกรณ์1ชิ้นเหมือนเดิมครับผม เป็นใบดันหน้า อันนี้มีเล่มทะเบียนครับอันนี้เปิดราคาที่ 195,000 บาทครับ ก็รับแลกเปลี่ยน return ทุกรุ่นเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ